ขึ้นมาครับผม และเก็บ defuser ไปเรียบร้อยแล้วไหลมาได้หัวในส่วนของทีดีเตอร์ไปเหลือเพียงแค่เลสเอ็กทีเพียงแค่คนเดียวไหลมาจะและได้เนปิลมา one on one situation ระหว่างกิริสคุกับเลสครับผมแล้วกิริสคุปาดมาได้เห็นเจ็บแลกกันไปนิดนึง มาแล้วเป็นช็อตกันเอ้าเลสเอ็กทียิงได้ก่อนนะผมคุณเอ็กซิลเลน โอ้ช็อตกันช็อตสุดท้ายที่ช่วยชีวิตไว้จริงๆครับผม
นี้จะโดนดักทางขึ้นไหมพยายามจะดันขึ้นมาจากบันไดแดงแล้วโดนตีไฟเอาไว้แล้วเจอมาเก็บได้หนึ่ง ได้มาหนึ่งก็จริงแต่ตรงนี้โดนล็อกอยู่ตรงแล้วเห็นมาแล้ว defuser drop แล้วกลับอยู่ตัวเดียวแล้วดูโอ้เซฟลิกครับคลัตช์กลับมา1-3ตรงนี้ครับ โอ้โห ยังดีที่คลัตช์กลับมาได้ครับ และเนี่ยครับอย่างที่บอกครับคือเหมือน200จริงๆจะได้เปรียบนะ
โดนยิงไล่ครับ แต่เช็คโดนให้โอนิกิริดันครับมาเรนีเซิร์ชคอมาตรงนี้ดันแล้วตรงนี้แสดงไปโอ้เจอครับ ได้เจลักกี้มาก่อนตรงนี้มีคนยิงคอสเข้ามาจากในไซส์แล้วพยายามจะเดินมาตรงนี้ข้างหน้านี้เจอเต็มๆแล้วโอ้โหยิงก็ไม่เหลือดิครับโอนิกิริบอกชอบอยู่แล้วมุมนี้แล้วตรงนี้ฮอเวเจออีกหนึ่งแล้วเนี่ยโอนิกิริ triple kill ครับไหลเนียนๆไปเก็บไป3ตรงนี้ แล้วก็รีเซิร์กมาเนปิว้ตัด
โอ แล้ว
โลดีนี่ไปหนึ่งเหลือมาร์คช็อตบอยคนเดียวลงมา